สวัสดีค่ะเมื่อชาาโซเชียลแคมนะคะวันนี้พี่ชีสเค้กจะมาโชว์หอยค่ะไม่โอเคค่ะเต่าเอาขึ้นเลยค่ะเพราะหอยนี้จะไม่มีใครอยากดูแลเขาก็จะรีบปิดเลยถ้าเห็นหอยนี้นะคะอานาจารละสิบแปดบวกมากวันนี้พี่ชีสเค้กมาโชว์หอยนะคะเป็นครีมหอยเป่าหื้อตัวนี้เลยครับไออะบาโลนนะคะซึ่งอะบาโลนครีมเนี่ยเขาเป็นครีมลิขสิทธิ์นำเข้าหนึ่งเดียวจากเกาหลีนะคะอะบาโลนครีมคือเดี๋ยวก่อนตกใจเยอะไว้ปะ acting แ,แรงมากไอ บครีมตัวนี้นะคะเป็นครีมหอยเป่าหือซึ่งในไออาบอลไออะบโลโอ้โหชื่อมึงจะเรียกยากาอะไรนักหนาในไอ้อะบโลครีมเนี่ยมันจะมีส,ส่วนผสมของหอยเป่าหือเมื่อหอยทากมีคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกซึ่งลึกมากข้างล่างเลยฮะแล้วก็มีกุหลาบ กุหลาบทรายทะเลน้ำแดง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 ร้ดน้ำแข็งใสอะน้่เกี่ยวเข้า <_ C 1> ใจป่ะเออเอาเป็นว่านั่นแหละแต่ว่าสรรพคุณโดยร่าวของเขาแล้วเนี่ยนะคะเขาจะช่วยในการยกกระชับผิวทำให้ผิวเต่งตึงทำให้ผิวหน้าอ่อนกว่าวัยนะคะทำให้หน้าเรียวเป็นวีเชฟนะคะหรือหน้าเหมือนซุนตีนแบบพี่เค,ค้กนี่แต่ไม่ต้องพวกมึงนี่ชอบซูมหน้ากูตลอดเปแล้วนี่นะคะแล้วก็ช่วยให้ผิวหน้าดูแบบ เข <K al au> าก็จางใสเนียนนุ่มเด้งดึ๋งชุ่มชื้นสำหรับใครที่ชอบแบบพวกสินค้าแบบสาวโคเดียสโคเดียเกาหลีเนี่ยก็ให้ลองใช้ตัวนี้เลยนะคะแล้วตัวนี้เนี่ยเขาก็ปลอดภัยด้วยยนสำหรับวิธีการใช้เดี๋ยวเค้กจะทําให้ดูนะคะเปิดออกมาอย่างนี้นี่ครีมเขาจะเป็นยืดๆอย่างนี้นะคะหอยยืดมากคือน้ําหอยเยอะมากมใรจายุดนี้นี่นะคะเป็นครีมปุ๊บวิธีการใช้เราปาดปาดออกมาจริงๆไม่ต้องแต่เยอะมากนะคะเสร็จแล้วปุ๊บนี่เลยค่ะ ไม่ฮ g ลล์กูช่าลัละละนี่้วเดีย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 วผมมีความดีมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับที่จะได้หอยทาบหน้าเลยครับหอยทาบหน้าหนึ่งสองสามไม่ฮอลล์กูช่าละละละไม่ท่านผู้ชมกลังดูอกันไม่เห็นใช่ไหมครับว่าเวลาหอยเป่าทาบหน้ามอแล้วเป็นยังไงหนึ่งสองสามไม่ฮอลล์กช่ มเห็นได้แล้วมึงครับเห็นได้แล้วครับหน้าแดงแล้วยังไม่อยากยังอยากรู้ใช่ไหมว่าหน้าเรียวหน้าแบบกระชับตึงๆไปไ้้ไงงมม่ตออยาากกรูขนาดนเลยครับอยากรู้แนะนำให้ไปลองเองแล้วกันแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ขอลองมอสก่อนนะหมายห้องก็เชิญแล้วเชิญแล้วยินดีมอสนิ่งเชิญแล้ว ไออาบลอนเนี่ยเขาเห็นผลจริงการันตีถึงความเปลี่ยนแปลงสุดยอดนวัตกรรมครีมบำรุงผิวหน้าเนียนขาวกระจ่างใสเด้งเปล่งปั่งชุ่ม,ช,มชื้นยกกระชับในกระปุกเดียวเลยนะเพราะว่าอาบลอนครีมอันนี้เป็นลิขสิทธิ์หนึ่งเดียวที่นำเข้าจากเกาหลีเลยนะคะถ้าใครสนใจก็ติดต่อสั่งซื้อตามรายละเอียดที่ให้ไปเลยนะตอนนี้เขาเปิดรับสมัครตัวแทนจาหน่ายอยู่ด้วยไปแล้วนะ oh.